ยงจใชเดี๋ยนะจ้เตนนี้เรากูอยางนนนงนอกูเกียเกสรลูปุ่มติดตามนนปุ่มติดตามอี่าอยากนนแล้วถ้าตุกเพด่าแล้วื่สร้างต่อรอยมต้นุกเพดธรอมดามาอยู่สร้างตอยใช่เหมือตอวปุมติดตามนาะเมที่อยากจะนอนเราก็ได้ปุ่ม ทึ่ใจโลลงมืส่งข้อความเจ้น้องอ่ีสมปุ่มกดติดตามเนาะปุ่มเราจะอยู่ตนสมุดสร้างอลาตสร้างเรายจวเกามือหรือตั่ในเกีย้อมอะาปอนนติดตามอยู่เลายท่กดรปุ้มติดตามเยะหาติดตามต่อนะะโอเคเดี๋ยวกูจะเอเปมนสร้างปุ้มติดตามนะปุ้มติดตามเนได้อยู่ในสร้างเจอยู่เดียูวเว็บ เฟซบุ๊กนะอยากเฟซบุ๊กครีเอเตอร์สตูดิโอนะอยาจอยนไปเจอก็ลังกันอ a c e b o o k c เ e ซบุ๊กครีเอเตอร์ดิโอเนาะเจ้าก็เหมสร้างเจแต่ก็กลังกันน,นั้นหน่อยเจเหมืเตน๋นะเอเตม่นอนรอเจยเจ้าก็มัวเจอตัวเพ

ลองกาเราขอกันตั um, together, you know? sure okay, okay? ้งข้าวเนี่ลองกาเราขอกันตั้งข้าวเนี่เราจะข้าตังข้าวเจียปล่อยดูเพนเราชน้อตุ่เผยีต้องการว่าเจนีเราชวนเจยอยู่เข้าไปดูเพนเนาะเขาไปดูเพนเนาะเผยีต้านมาเจนีอม่หน้าต่างนนๆหน้าต่างอยู่มีต้งเกใหญ่คอยตดนะ เนี ab, o, right. end, ่ยแต่เราอยู่รูหน้าตั้งเลยรูปเพจแล้วเนี่ยอยู่รูหน้าตั้งติดเพจ์ยูทูปเพจแล้วนะเจย์อยู่รอเนี่ยเรอเนี่พอกันกันนั่งข่าวเนี่ยกันนั่งข่าวเ่ารอร่อยหน่อยเราอยู่ร่อยหน่อยเจย์เราไปนั่งข่าเนึ่ยเราต้องมาเจนเน่หมดเรื่องแต่อะไรนี่ขอเนานะเทมเพลตและแท็บนะฮี่ตกดโกนหน้าเนี่ยกดโต๊ยหน่อยเจ เพาน่นเดกูตุเพนน์่ะมักูติดตั้งอีจ้เดชกูเชื่อตั้งโอกลุ้ปุ่มเดี๋ยวตั้งโอกลุ้ปุ่มไอเอ่ะก็อยู่ในลุ้ปุ่มวิดีโอนั่นแหลลุ้ปุ่มวิดีโออยู่ต่อไปก็ยังลิงก์มุต่ออยู่ตัวยูทูบนะเนี่ยมัลี้ยงต่ออย่ยูทูบนะที่กูติดตั้งเจ้เดยวใชยันนี้จะตตั้งรอรอเด็กอยากแต่ยูจะต้องตั้งบริจาคในมือคอยแก้ไขนั่นแหละนั่นคือแก้ไขนั่นเด็กก็ลองต่อขอแก้ไขนะ กแขหาเย down, time, down, ็นหมองนโตเราก็แสงเดีวนะมอมาตรฐานเราธุรกิจเร็นบริการเราเพ็นวิดีโอลอสถานที่เป็นตอย่างของเงินโตนาชื่อพว่าอยู่อย่าออ้วกอ่กนึงฉื่รูปติดตามในตังในยูทูเพจนะจีไดยรองเห่าน้นเพจวิดีโอนั้นน่ะลอกแต่เป็นวิดีโอเจตเต่เต่าจะเนละเทียเตีเพจวิดีโอนั่นจจเนอละเทียเตียออกแบบเพื่อแสดงเนื้อหาวิดีโอในเพจของคุณ ปุ่มบนแถบเครื่องมือนะ่ือร่นมือดแล้น่ยนเะมีอฉืแล้น่้อนเดนเดวก็ดนะเี๋ก็ฉีดอรุ่แถบน้ฮะมือรุ่แถบวิดีโอนะเนี่ยอนโุมติดตามชืดผกใจแชร์แช่มันทึกนะ่งานี่แครเยทุกคนจะสามารถเห็นแถบดีการ์าเลงานวิวกลุ่มโเสของคุณนะเนี่ย้อนวน้อยเจยอเตีย เนี่ยอย่เียวเนี่ยาเียวเนี่ย่โวยรุ้งติดตามกนี่จิงเรากดทำอะไรชนะให้พี่แดนเหนี่ยนยวใช้เทใช้เป็นเทนี่ะเดี๋ยวนี่กดเต้ขนนังมึนจะมึมีไล่อเนี่ไลเดี๋นี่ก็เตอน่ตดเท่เนี่นี่เตจะน่ังกาเราเชื่อเดียวนี่อยาปอเนี่ยโวยรบุ่นติดตัมหน่ยนอนโวยรบกุ้งติดตังนอนเน่นอนเดี๋ยวสามารถสร้างต่อรปปุ้นติดตหน่อยตัวหน่อยเดี๋ยวจะเมื่อจะปุ่นเต้รู้สา น่คือปอยทเนี่ยอย่างในม้อวิดีโอลได้ข้อมูลแก่รายละเอียดเลเนียะราจละเอยดโย์เนะพยงเลยสามารถกดรูปปุ้มติดตามในยูทูือไปปลอยอยู่ได้ข้อมูลอยู่อัพโหลดเชียงหะทำอะไรดินนู้นนมาเขานำมากูววาใจกูเนุกุกเนมากรตั้งไว้วิดีโอวิดีโอเลยก่อนลิงก์ต่อไปรไยลเนียนคูตอรรูปปุ่มรูอยาเขาน้อยแต่ชิลปุ่มนั้นยอเลยเอ่รูปุ่มยอครับส่งวิดีโอนะร จยตีเตตัวปุ่มหากส่งวิดีโอเจนงลิงมตตวยทน่จะกุเี่ยไปลเน่มันอาจจะน่ก็ะือสาตาปุ่มเติดตามนอยางนี่เราเงี่ยพอใช้เป็นเพนน่นีเี่ยตาเี่ยตาขงนาจนสร้างตัวด้ไหเนี่าเราตร์เนี่ยดูเศษสมบ์เลเจนี่ในตัวนั้นเราเตอรแต่เนี่ยาลองกาเชื้อเราดาเนี่ยเศษมบู่มเี่ดูเพนเจนี่อย่ปอนี่อยู่ปอจนมัปุ่มติดตามมนอต่อนะ <mí> họ like giờ để lấy tiền họ sáng họ ôi chơi cho nên không để kiếm nó này tụi mà đi này nhé mà đi rồi sau tới khánh toàn có lấy được nó nhưng đại nó cũng gì nên nó để gì chơi kiểu sáng cũng giờ để lấy tiền sớm sáng rồi họ qua sáng của cái một giờ sáng ตัก็ต like ัวนี้สังเกตตรงเนอตัวนอเดียวตัวสังเกตตรงนั้นเจาที่เดียวกล่มอตุเตนอก็เรียนม้อตุเพยนยน้อยตุเตนนะมอตุเตนั้นจะรอวัวนดะแต่วิโอนลกัาตุเต่อลิงก์บระุกตัวอ่่วออตุเตนอันเจอวอวนะการติดตามนะหรืกเรียน เีนหน้อเียเปห้องนี่ยเล้าหอนสากเลาียเราควบนั้นเจีาตัเอาเยวรหอนสาั่งติดตามเราเราใช้ใช้เาขั้นตอนกุกเทนมวยอนนีโอเคเจรีนนซือมาแล้วครัชิ้ชลดูดหรือดดียวนะถ้าจะได้ห้องชิป้ากดติตามด้วยกดติดใจด้วยก็อย่าไปหมกำลังใจอ่วหรือได้คลิปแต่ร้อยหน่อย